สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนดูรหัส Facebook นะครับ การจะดูรหัส Facebook แล้วก็ดูได้หลายวิธีครับหนึ่งคือเข้าไปดูใน Play Store ก็ได้ หรือเมลก็ได้นะครับ แต่ผมจะเข้าไปดูผ่านทาง Gmail นะครับและเมื่อเรากดเข้ามาแล้วให้เราเข้าไปรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็กดคำว่าจัดการบัญชี แล้วก็เลื่อนแถบตัวนี้มานะครับ แล้วก็กดคำว่าความปลอดภัย แล้วก็เลื่อนลงมาจนสุดเลยครับ เราก็จะเจอคำว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอของเรานะครับ เมื่อมาหน้านี้แล้วให้เรากดตัวนี้เพื่อดูรหัสนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเข้ามานี้แล้วไม่เจอเราไม่มีรหัสเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่การที่เราจะเปลี่ยนเราจะต้องมีเบอร์หรือ Gmail ที่ผูกกับ Facebook ไว้นะครับ แต่ถ้ามีแล้วทำตามนี้เลยครับ ขั้นแรกให้เรากดไปที่ Facebook ก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่ขีดสามขีดนะครับ แต่รหัสที่ผมจะเปลี่ยนไม่ใช่บัญชีนี้นะครับ ผมก็มาสลับบัญชีก่อนนะครับ ผมจะเปลี่ยนรหัสบัญชีตัวนี้ครับ แล้วมาถึงหน้านี้แล้วให้เรากดไปที่ขีดสามขีดอีกครับ แล้วก็กดรูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่ารหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็กดไปที่ Facebook เราเลยครับ แล้วก็กดลืมรหัสผ่าน และเมื่อมาหน้านี้เราจะเลือกตัวไหนก็ได้ครับ แต่ผมจะเลือกเป็นตัวนี้ เมื่อเรากดตัวนี้แล้วให้กดดำเนินต่อได้เลยครับ แล้วก็รอรหัสที่ Facebook ส่งมาให้นะครับ เมื่อรหัสมาถึงแล้วให้เราเลื่อนแถบข้างบนนี่ลงมาดูนะครับ รหัสเราก็คือตัวนี้เลยครับ แล้วก็เอาไปกดใส่ได้เลยนะครับ เมื่อเรากดใส่เรียบร้อยแล้วให้กดดำเนินต่อนะครับ เมื่อมาหน้านี้ให้เราใส่รหัส Facebook ของเราได้เลยครับ เราจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วให้กดถัดไปได้เลยครับ